ครับ สวัสดีครับ ผมคุณใหญ่ Yaiyon เซอร์วิสนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้น้องทีมน้องๆ อยากให้พี่พูดเรื่องอะไร หรืออยากจะถามอะไรก็บอกมาได้เลยครับ
อยากถามว่าถ้ารถค้างไฟแนนซ์ค่ะคุณใหญ่รับซื้อได้ไหมคะ
รถค้างไฟแนนซ์ก็รับครับผม รถค้างไฟแนนซ์ในที่นี้นะครับต้องอธิบายให้ทราบก่อนมันจะมีอยู่สองกรณี กรณีหนึ่งก็คือรถที่ค้างไฟแนนซ์เหลือกว่ายอดที่เราสามารถจะซื้อได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือยอดค้างไฟแนนซ์ที่ต่ำกว่ายอดที่เราซื้อได้ อย่าเพิ่งสับสนครับแต่อธิบายให้เห็นภาพให้ชัด ยกตัวอย่างอย่างเช่นรถยี่ห้อ A เราสามารถจะซื้อได้ประมาณ ห้าแสน บาท ถูกต้องไหมครับ แต่พอเช็คที่แบงค์เช็คเข้าไปแล้ว ยังมียอดที่จะต้องจ่ายกับทางแบงค์อีกประมาณ หกแสน แปลว่าถ้าจะขายเราเราซื้อได้ลูกค้าต้องเพิ่มส่วนต่าง หนึ่งแสน บาทตรงนั้น เพื่อที่รวมตังค์ของเรา ห้าแสน ลูกค้าแสนหนึ่งรวมกันไปจ่ายแบงค์ หกแสน แล้วก็ทางเราจะติดตามในการรับเล่มจากแบงค์เองนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือกรณีรถที่ ยอดค้างไฟแนนซ์เหลือต่ำกว่ายอดซื้อ อย่างเช่น เช็คเข้าไปแล้วที่แบงค์เหลืออยู่ สามแสน นะครับ เราซื้อได้ประมาณ ห้าแสน นะครับ ลูกค้าก็จะได้ส่วนต่างไป สองแสน นะครับ ส่วน สามแสน เนี่ยเราจะไปปิดแบงค์แล้วก็ติดตามเล่มเอง ก็คืออำนวยความสะดวกลูกค้าทุกอย่าง ทุกอย่างจะจบได้ภายในประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ขายรถกับทางเราง่ายมาก ขอให้เป็นรถสวยนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาผ่อนไม่ไหว นะครับ ผ่อนไม่ไหวค้างผ่อนสองงวดสามงวดสี่งวด อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองโทรมาปรึกษาดูครับเผื่อหาทางออกให้ได้นะครับ รวมถึงรถที่อาจจะโดนยึดเข้าไปแล้วนะครับ เผื่อทางเราเข้าไปช่วยได้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปติดเครดิตนะครับ เผื่อหาวิธีหาวิธีไม่ว่าจะเป็นการรีไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นการปิดบัญชีให้นะครับ เพื่อที่ลดภาระในการที่ลูกค้าจะต้องไปถูกแบงก์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายส่วนต่างนะครับ ลองปรึกษาดูครับ ติดต่อมาหาผมก็คุณคุณใหญ่ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ข้างล่างนี้นะครับ หรือ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หรือ inbox มาทางเพจ Facebook นะครับ เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ